ทดสอบ ให้ประตู
ยัง
โอเค
setting
ย้ายมันนั่น
อันนี้ประตูกำลังเซตตัวเอง
กำลังเซ็ตตัว
หลังจากเปลี่ยนสาย เซ็นเซอร์ตาแมวนะครับ แล้วก็ไล่เช็คสายต่างๆนะครับ ประตูเริ่มทำงานปกติตอนนี้กำลังเซตตัวเองนะครับ โอเค ยอดเดินเข้ามา โอเค
ไปข้างในดิ
พี่ยอดอ่าเดี๋ยวข้างในทั้งเทพเดินมา
นายแบบว่า
อ่า
อยากเป็นนางสาวแบบอ่ะ อ้าว
เฮ้ย มันไกลไปเหรอ
ไกลครับเถอะวะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไกลครับขนาดนี้นี่ขยับไม่ได้เลยนี่
เหรอ อ่าไม่เป็นไร
เออใช่แล้วเนาะเพราะมันอยู่นี่เนาะ
โอเค
มันอยู่ตรงนี้
ให้มันปิดก่อน อ่ะให้เทพเดิน เข้ามาอีก อ้าว ยัง โอเค โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวทดสอบการหนีบ นิดนึง
พี่ออสพอมันเหลือขนาดนี้พี่ก็มาแกว่งมือเด้อ
ไม่ทันละ เอาใหม่
โอ้ย
เอออ๋อ แปลว่าพี่ออสเดินเข้ามา
เพราะว่ามันเข่ามาเออพี่ออสยืนตรงนั้นแหละ
<coughs> อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นให้เซนเซอร์มันจับไม่ได้
เอออยู่เฉยๆก่อน
โอเค
อ๋อ
การเซนเซอร์ใช้ได้ปกตินะครับ อ่ะ ตอนนี้เราจะทดสอบเรื่อง
ทีนี้เหลือ
กุญแจลงไหม
การ
เบเกอร์ลงใช่ไหมล่ะ
เบรกเกอร์ลง
กุญแจลงได้ไหม
เอ๊ะ
ได้
กุญแจ
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้เซนเปิดเบรกเกอร์ลง อ่ะ เปิดเบรกเกอร์ ประตูกำลังเซตตัวเองนะครับ ตอนนี้เราใช้การปิดเปิดด้วยเบรกเกอร์นะครับ ซึ่งการใช้งานปกติของเทศบาลนะครับ ซึ่งเขาจะต้องปิดทุกวันตอนเย็น
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพี่ออส
แล้วก็มาจะเปิดตอนเช้านะครับ
เข้าใจแล้วถ้าพิษตรงนี้นะ พอพอเราล็อกเปิดกุญแจ พอเราเปิดกุญแจเราเราจะเพิ่งเปิดสุด เนี่ยเราเปิดขนาดนี้เราเราก็ค่อยเอาเบเกอร์ขึ้น
ประตูกำลังเซตตัวเองนะครับ
เนาะ ค่อยเอาเบเกอร์ขึ้น มันจะไปทางไหนก่อนก็คือมันทำงานก่อน
โอเค หลังจากประตูเซตตัวเองเรียบร้อยนะครับ มันก็จะปิด
นี่นี่ให้มันอยู่ขนาดนี้นะพอเราเปิดล็อกออกแล้วค่อยมาเอาเบเกอร์ขึ้น มันจะเดินหน้าหรือถอยหลังมันก็
โอเค พี่ออสลองเดินออก
อีกเรื่องหนึ่ง
โอเค
จวดจวด
อ่ะ ออกไปข้างนอกดิ ออกไปข้างนอกดิ จะได้เข้ามามั่ง
จวดเลย
โอเค ทำงานปกติ อ่า ทดสอบการเดินเข้านะครับ โอเค
เอาทีนี้มา
เรียบร้อยนะครับ โอเค ใช้งานปกติ ลองทดสอบการหนีบนะครับ
ตามแมว
ทดสอบการหนีบ โอเค ไม่หนีบนะครับ ใช้งานปกติ
โอเค
โอเค